มมา ปีติสหคตา ธัมมาสุขสหคตา ธัมมาอุเบกขาสหคตา ธัมมา ทัสเนนะปหาตา ภาธัมมา ภาวนายปหาตาภาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธัมมาทัสเนนะปหาตาภเหตุกา ธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมา อาจยคามิโนธัมมา อัปจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเส ขาธัมมาภเรตาธัมมา มหาคตาธัมมา อัปมานา ธัมมา ภเร ตารัมมนาธัมมา มหาคตารัมมนาธัมมา อัปมานารัมมนาธัมมาทินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคคารัมมนาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอธิตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอธิตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนา ธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อัจฉตาธัมมาปหิทธาธัมมาอัจฉตปหิทธา ธัมมา อัจฉต รัมมนาธัมมาปหิทธา รัมมนาธัมมา อัจฉตปหิทธารัมมนาธัมมาสมิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมา อนิทัสสนะสัพ ปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนะปฏิฆาธัมมา ตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโย อุปเนสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภาคปัจจโยอาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโย อาทิปัจจโยนาทิปัจจโย วิรตปัจจโย อวิรตปัจจโย
ที่จบไปนั้นนะครับคือพระสงฆ์สามสิบรูปจากวัดชนะสงครามและวัดบุรณสิริมาตยาราม สวดมาติกานะครับเจ้าพนักงานลาดพระภูษาโยงที่บนอาสนะสงฆ์นะครับ พระบรมอัฐิขณะนี้ประดิษฐานอยู่ในบุษบกที่บนพระที่นั่งทรงธรรมนะครับที่หน้า บุษบกนั้นมีพานพระมหากฐิน เป็นที่ประดิษฐานพระภูษาโยงแล้วก็มีสายเชื่อมต่อมานะครับกับพระภูษาโยงอีกพื้นหนึ่งที่อยู่ต้นอาสนะสงฆ์และเจ้าพนักงานได้สอดปลายเชื่อมกันแล้วในเวลานี้ครับ เจ้าพนักงานสุภรัตน์เชิญพระไตรเข้ามาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระทรงถอดผ้าเหนือพระภูษาโยง เจ้าพนักงานของสำนักพระราชวังนั้นแบ่งออกเป็นหลายแผนกหลายฝ่ายนะครับเจ้าพนักงานสุภรัตน์นั้นเป็นเจ้าพนักงานแผนกที่มีหน้าที่เฉพาะเรื่องการบำเพ็ญพระราชกุศลเกี่ยวกับการสงฆ์ทั้งปวงครับ คนเดียวหรือสองคน น่าจะแบบ เมื่อประทับพระราชอาสน์แล้ว เจ้าพนักงานจะได้เชิญพระเต้าทักษิโณทกเข้าไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทั้งสองพระองค์ทรงหลังทักษิโณทกในขณะเมื่อพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา